คืนนี้แล้วนะคะที่เราจะได้ชมละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะนำแสดงโดยเจมส์มาแล้วก็คิมเบอรี่นะคะ เรื่องนี้เจมส์มารับบทเป็นคุณหมอใช่ไหมคะ
ค่ะ คุณหมอเฉพาะทางโรคไตนะคะ
ค่ะ หลายคนก็อยากทราบนะคะ ความรู้สึกของหมอสัตวรรษเป็นยังไงค่ะ วันนี้คุณอัตชัยหาดอาจไปสัมภาษณ์พิเศษเจมส์มามาให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะ ไปติดตามค่ะ
ความรักและหวงแหนแผ่นดินเกิดเป็นสำนึกที่มีในทุกผู้คน จะเป็นผู้ใดก็รักแผ่นดินได้ทั้งสิ้น
หลังฝากผลงานละครพีเรียดเลื่องชื่อไว้ถึง 2 เรื่องจากข้าบดินทร์และคุณชายรณพีค่ำคืนนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของหนุ่มตีเจมส์มา กับละครแนวโรแมนติกดราม่ายุคปัจจุบันเรื่องแรก เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่เขาออกปากว่าทั้งยากและท้าทายความสามารถ ในฐานะนักแสดงขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งเลยครับ
มีอยู่ 2 จุดหลักๆครับคือด้วยความที่ว่าอันดับแรกเป็นละครปัจจุบันเรื่องแรกที่ผมได้มารับบทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่ เราจะปรับตัวจากละครพีเรียดมาละครปัจจุบันนะครับผมว่าต้องใช้เวลานิดนึงครับคือคนสมัยก่อนทำอะไรก็ช้าคิดช้าแต่คือละเอียดแต่คนสมัยนี้ทุกอย่างจะเร็วจะไวจะคล่องบางทีแต่บางทีก็ไม่ละเอียด ซึ่งก็ส่งผลมาถึงละครปัจจุบันที่จะกระชับขึ้นถ้าเข้าฉากเราก็เลยต้องเหมือน speed ตัวเอง up แล้วก็ทำให้ตัวเองสบายที่สุดสองก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเราแต่งงานแล้วในตั้งแต่กลางเรื่องแล้วตั้งแต่ต้นเรื่องสตาร์ทที่อายุ29 30 22ครับ
ซึ่งชีวิตจริง
แต่คือมันยากตรงที่ว่าพอเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับเราเป็นอาจารย์หมอด้วยเราต้องฉลาด ความคิดต้องดีต้องดูน่าเชื่อถือด้วยเราก็ต้องไปทำ research เยอะอยู่ครับผม
หลังจากที่ตัวอย่างละครปล่อยออกมาแล้ว เราได้เห็นตัวเองในบทบาทนั้นจริง ๆ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
หายเหนื่อยที่ได้เห็นภาพเพราะบางทีเราถ่ายเราไม่ได้เห็นภาพแบบที่เขาตัดมาพอเขามาเรียบเรียงอะไรอย่างนี้ครับมันก็ตื่นเต้นที่เราได้เห็นตัวเองในทรงผมปัจจุบันในการ acting ปัจจุบันก็สนุกดีครับผมมันก็ได้เห็นก็ feedback ก็ค่อนข้างจะดีครับเขาบอกว่าอยากดูอยากเห็นผมรับบทเป็นคนที่แต่งงานไปแล้วครับมันดูโตดีครับมันดูแบบทั้งผมและคิมก็ไม่เคยเล่น ละครที่แบบโตขนาดนี้มาก่อน
ผู้ชายที่ซื้อได้ด้วยเงิน
อาจจะติดที่เงิน 60 ล้านมันน้อยเกินไป
และสืบเนื่องจากกระแสของละครเรื่องนี้ เขาถามกันมาเยอะมากเลยครับ ว่าถ้ามีเงินครบ 60 ล้านบาทเนี่ยสามารถซื้อเจมมาได้จริงหรือเปล่า
US เปล่า <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะว่า ผมเชื่อว่า เรื่องความรักครับมันเป็น ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเงินครับความรักต้องมาจาก เขาเรียกว่าสำหรับผมเชื่อว่าแบบผมลิขิต destiny อย่างนี้ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็น destiny แล้วมีเงิน60 ล้านมาด้วยก็โอเคก็โอเค <laughs> คืนนี้ครับผมคืนนี้ได้ดูกันแน่ๆครับแล้วก็จะได้เห็นมาฉากแรกปุ๊บก็ว้าวเลย ตัวละครทุกๆท่านจะมาทำให้คุณได้เห็นว่าละครเรื่องนี้ครบรสแค่ไหน 20:20 นะครับผมทางช่อง 3
มีเพียงหัวใจ
อัธชัยหัดอ้านรายงาน
โอ้ชอบจังเลยอ่ะมีเงิน60 ล้านอ่ะ
ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเป็นบาทไทยแต่ถ้า US ไม่แน่ มีปัญหาเลยค่ะ อยากปรึกษาคุณหมอเลยตอนนี้